สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวาเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัสสะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภันทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภควา อะตะทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภิวิตายะ พะ ละหุกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุขธัมมายะ อะเกทสานิสังขา อธิกังขากะตะเมกะสาทัสสะ สังฆังปะสุปฏิสุขังปฏิทุพัมติทะปะ ปะกังสุนันปิสัปปติมนุสานังปิโยโหติ อมนุสามิติโยโหติเทวตารักขันติตนาสักขิวา สักขิวาสัทธาวากมิติ ตุวะทังจิตตังสมาธิยะ ขมุวะโย วิปัสสติหะ สัมพุทโธกะลังกะโรติ อุตริงอัปปะริช ยัมโตธัมมะ ลูกปาโคหิโตติ เมตตายะ ภิกขุเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภิวาตายะพหุลกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุมาภรัตถยะอิเม เอกาทสินิสิสาปณิกังขา อิทิอโนทิโต พรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อิทิ สาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตหิหากะเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัจจหากะเลหิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากะเลหิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากะเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปะ ปะจะหากะเลหิ โอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัทมา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปันปานาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุระปุคลาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัจจกะเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัสหากะเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพ เพปุริสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมานุสาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิตัสสะหะกะเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทะสิหากะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุริธิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริธิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริธิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพ เพปุริติมายะอนุทิสายะ ปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะ อนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปุคคลา อเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะ ปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัปยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุริถิมายะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริถิมายะอนุทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
ดีเลย
สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยา ปันนาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันติ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปัทมาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุริถิมายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพา ปัจฉิมายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะ อัตตาอิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิเนยะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุริถิมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิเนยะอนุทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะ อิทิโยอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริถิมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาปัทมานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัปยาปัทมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะ อริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอานาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอาริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอานะริยาอเวราอัปยาปัทมานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุริธิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริธิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริธิมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุริธิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริธิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิเนยะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสาอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัปยาปตมาอนิคาสุขีอัตนังปริหารตุ อิเมหิทัสหากะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัพพสัตตานังปะหินังวะเชตวาอะอิหนายะอุปคาตังวะเชตวา อาอุปคาเตนะสันปาปังวะเชตวาอะสันตาปานะ ปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิหสัง วัชเชตวา อวิห สาหะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมา เวริโนสุขีโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตถถากะเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตมะติติเตโตสัพพยาปทาปริตาเทเนหิวิมุตติ วิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมาวิหารภาวนา นิธิตา สิบเก้า เทวดาอุ้ยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพพปิปานิโนเอตวานตตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวมนุทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตัทานัง ทันทตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริญญและพระคาถาเหล่านี้ขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ทวยเทพ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญญา จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ